ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องนะครับหลอติวบอลนะครับประจำวันเสาร์นะครับที่ 27 ธันวาคม 2568 ครับวันนี้ก็ได้จัดกันมาอีกแล้วนะครับเป็นศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับถึง 4 คู่กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่แรกนะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับไบรตันนะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 4 ทุ่มนะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านนะครับสิงห์บลูเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลานะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับและคู่ที่3นะครับก็เป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านหมาป่านะครับวูฟแฮมตันนะครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลา4ทุ่มครับส่วนทางด้านคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านครับเจ้าป่านะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับเรือใบสีฟ้าหรือแมนซิตี้นะครับที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับพบกับทางด้านไบรตันครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา2ทุ่มนะครับขออภัยครับ4ทุ่มนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านตลาดนะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ 1.25 ครับเรทนะครับให้แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาร์เซนอลครับอยู่ที่ 0.90 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันนะครับอยู่ที่ 1.00 นะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2ครับหรือว่าอัตราผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 4.49 ครับเรทก็ให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 1.36 นะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนไบรตันครับอยู่ที่ 6.90 ครับก็จะเห็นว่านะครับ1คูณ2ครับเรทตรงนี้นะครับจะแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับซะมากกว่าเลยนะครับสำหรับตลาดนะครับและทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับ เจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลครับอยู่หัวตารางกันอีกแล้วนะครับไม่เคยครับลดอันดับเลยนะครับก็อยู่อันดับที่1นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับแข่งไป 17 นัดนะครับชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ไป 2 มีอยู่ 39 คะแนนครับส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันครับก็อยู่อันดับที่9นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไปนะครับ 17 นัดนะครับชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 5 มีอยู่ 24 คะแนนครับก็จะเห็นว่าอันดับตรงนี้จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับที่ดูดีกว่านะครับและทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดนะครับล่าสุดนะครับก็จะเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้3นะครับแล้วก็เสมอนะครับไป2นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันนะครับก็เอาชนะมานะครับที่2ประตูต่อ0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านไบรตันเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาร์เซนอลครับก็ได้เสมอกันนะครับที่1ประตูต่อ1นะครับแต่ก็จะเห็นว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัด ล่าสุดตรงนี้นะจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่านะครับยอดเยี่ยม very good เลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้7นะครับเสมอ2นะครับพ่ายแพ้ไป1นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับคริสตัลพาเลซนะครับก็ได้เฉือนชนะทางด้านคริสตัลครับที่2ประตูต่อ1นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนทางด้านเอเวอร์ตันครับก็ยังเอาชนะนะครับที่1ประตูต่อ0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับอาร์เซนอลครับก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับ วูฟแฮมตันนะครับก็ยังเอาชนะมานะครับที่2-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆนะครับ10 นัดล่าสุดของทางด้านนะครับอาร์เซนอลครับดูดีมากเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันนะครับใน 10 นัดล่าสุดครับก็ถือว่านะครับดูไม่ค่อยดีเลยนะครับเกือบย่ำแย่เลยนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่3นะครับเสมอ3นะครับพ่ายแพ้นะครับไปถึง 4 นัดเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านไบรตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้จบเกมก็เสมอกันนะครับที่0-0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านไบรตันบุกไปเยือนทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่2-0ครับและก่อนหน้านี้นะครับไบรตันก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะครับก็ได้เสมอที่1-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดของทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันครับก็ย่ำแย่เลยนะครับและทางด้านนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับก็เป็นทางด้านครับดาวแมนครับกาเบรียลนะครับ ฮาวเวิร์ดนะครับมอสเกลนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะเป็นทางด้านวายนะครับส่วนภาคฝั่งนะครับของผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันครับก็จะมีนะเป็นทางด้านครับบาเลบานะครับมาร์นะครับเทซิมัตนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านครับเว็บสเตอร์นะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับจะเป็นทางด้านครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับ ที่มีมากกว่าทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านนะครับ line up 11 ตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ครับของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-3-3 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านครับเดวิดลายานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นะครับก็เป็นทางด้านคาลิฟอรี่นะครับที่ยืนคู่กับนะซาลิบานะครับและ 3 ตัวบนวันนี้ก็เป็นทางด้านครับทอสซาร์ดนะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาก็เป็นทางด้านนะครับซากะนะครับและกองหน้านะครับก็ใช้เป็นทางด้านครับเกียวเกเลสนะครับที่ยิงคานาเป้าให้กับทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านนะครับ line up 11 ตัวจริงของผู้มาเยือนอย่างทางด้านไบรตันครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับเวอร์บุกเกรนนะครับที่ยืนนะครับเฝ้าเสานะครับและเซนเตอร์คู่ก็เป็นทางด้านครับแวนเฮกเคนะครับที่ยืนคู่กับดังนะครับและ 3 ตัวบนนะครับกลางรุกนะครับก็ใช้เป็นทางด้านครับมินเท่นะครับที่ยืนนะครับตำแหน่งนะครับปีกขวาครับปีกซ้ายเป็นทางด้านกลุ่มเมสนะครับและกลางรุกนะครับใช้เป็นทางด้านกูด้านะครับส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านรัตเตอร์นะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับไบรตันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับสถิติการพบปะกันนะครับก็จะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับที่ดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลที่ดูดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 1.25 ครับ rate นะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านที่เจ้าบ้านครับและทางด้าน1คูณ2หรือว่าอัตราผู้เสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 4.49 ก็ให้ rate แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 1.36 ครับก็จะเห็นว่านะครับ rate ตรงนี้นะครับจะแข็งตึงไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับซะมากกว่าเลยนะครับและในค่ำคืนนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.50 นะครับจากสถิติการพบปะกันนะครับฟอร์มการเล่นและทางด้านตลาดนะครับก็ดูดีนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและพี่หลอก็คิดว่านะครับค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างอาร์เซนอลนะครับไม่สามารถนะครับที่จะทะลุนะครับผ่านกำแพงนะครับที่ 1.50 ตรงนี้ไปได้นะครับแต่พี่หลอจะให้ดูนะครับกำแพงที่2นะครับที่ตั้งมาอยู่ที่ 1.25 นะครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับสามารถทะลุผ่านกำแพง 1.25 ตรงนี้ไปได้นะครับอย่างแน่นอนนะครับและจบ 90 นาทีนะครับยังเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านนะครับไบรตันได้นะครับที่ 3 ประตูต่อ 1 นะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่2นะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแอสตันวิลล่าที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับและยังเป็นคู่พระเอกของเรานะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่พระเอกนะครับบทสรุปนะจะอยู่ที่บ้านหลังคาเขียวของพี่หลอนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดสนใจบทสรุปคู่นี้ก็สามารถนะครับมาตามลายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอกันได้เลยนะครับและยังไม่พอนะสำหรับคู่นี้นะครับที่เป็นคู่พระเอกก็ยังมีกิจกรรมนะให้ทายผลสกอร์กันด้วยนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่ระหว่างเชลซีกับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวนะครับก็มาตามลายน้ำนะครับที่วิ่งอยู่บนหน้าจอนะที่ FPL นะครับ169 กันได้เลยนะครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันนะครับสำหรับนะครับคู่ต่อไปนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านหมาป่านะครับวูฟแฮมตันครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา4 ทุ่มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.75 นะครับ rate นะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านวูฟแฮมตันนะครับอยู่ที่ 0.93 นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ 0.97 นะครับ rate ตรงนี้นะครับที่ตลาดเปิดมาก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 5.50 ครับ rate จะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่ 1.24 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านวูฟแฮมตันครับอยู่ที่ 8.40 นะครับก็จะเห็นว่านะครับ1คูณ2นะครับหรืออัตราผลเสมอตรงนี้นะครับ rate จะแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับซะมากกว่าเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่5นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 17 นัดชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ไป 6 นะครับมีอยู่ 29 คะแนนนะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านวูฟแฮมตันครับอยู่อันดับนะครับที่ 20 นะครับคืออันดับท้ายนะของอันดับตารางคะแนนเลยนะครับแข่งไป 17 นะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 2 นะครับแพ้ไป 15 นะครับมีอยู่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นว่านะครับอันดับฟ้าฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็นนะครับทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะหงแดงลิเวอร์พูลที่อันดับที่ดูดีกว่านะครับและทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดนะครับล่าสุดนะครับของคู่นี้นะจะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้นะครับถึง 5 นัดรวดเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับก็ได้เฉือนชนะมาที่2ประตูต่อ1นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทางด้านวูฟแฮมตันก็ยังเอาชนะนะครับที่2ประตูต่อ1นะครับและ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับตรงนี้จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดนะครับล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่านะครับ พอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะไปได้5นะครับเสมอ2นะครับพ่ายแพ้นะครับไป3ครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะบุกไปเยือนทางด้านท็อตแนมสเปอร์นะครับก็เฉือนชนะมาครับที่2-1นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันนะครับก็ยังเอาชนะครับที่2-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับก็ยังเอาชนะครับที่1-0นะครับและฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆของทางด้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับใน10นัดล่าสุดก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูดีมากนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของผู้มาเยือนจากทางด้านวูฟแฮมตันครับก็ถือว่าเลวร้ายมากเลยนะครับแดงเถือกกันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ชนะใครเลยนะครับพ่ายแพ้นะครับไปถึง10นัดรวดเลยนะครับสำหรับนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน10นัดล่าสุดนี้นะครับ และนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับก็ได้พ่ายแพ้นะครับกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับที่2-0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับทางด้านวูฟแฮมตันครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านอาร์เซนอลครับที่2-1นะครับและก่อนหน้านี้นะเป็นทางด้านนะครับวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถล่มนะครับไปถึง4-1นะครับและฟอร์มการเล่นโดยรวมๆนะครับ10นัดล่าสุดของทางด้านนะครับวูฟแฮมตันครับย่ำแย่มากซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่านะครับที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะของทั้ง2ทีมนี้อย่างทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะก็เป็นทางด้านครับบาสเซติกนะครับแซมเบิร์ตนะครับเอนโดนะครับโกเมสนะครับอีซักนะครับลีโอนี่นะครับซาร่านะครับสเกลอนนะครับและคนสุดท้ายนะเป็นทางด้านโซโบโซสรายนะครับส่วนทางด้านนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับวูฟแฮมตันครับก็จะมีนะเป็นทางด้านครับอักบาดูนะครับเบลกาดนะครับเบนดี้นะครับซิเลวานะครับชิโวเม่นะครับโกเมนะครับมูเนซี่นะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านโทตินะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะก็จะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่มีมากกว่าแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตัวผู้เล่นหลักนะครับอย่างทางด้านครับริโอนี่อีซักนะครับมูเมซาร่าครับสโบสุสรายนะครับก็ไม่สามารถครับที่จะลงเล่นได้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับคาดว่าที่จะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้อย่างทีมเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านนะครับอลิสันนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านนะครับรูจิฟันไดนะครับที่ยืนคู่กับนะครับทางด้านนะครับโคนาเต้นะครับและ3ตัวบนนะครับกลางรุกก็เป็นทางด้านครับเซียซ่านะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาก็เป็นทางด้านนะครับแม็กอลิสเตอร์นะครับและกลางรุกนะครับก็เป็นทางด้านครับวิทนะครับส่วนนะครับหน้าเป้าในวันนี้ครับก็เป็นทางด้านครับอูโกอิติติเก้นะครับที่ยิงคันหน้าเป้าให้กับทางด้านครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงของทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ3-5-2นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านครับจอห์นสโตนนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วน3ตัวท้ายวันนี้ก็เป็นทางด้านนะครับโบโน่นะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นทางด้านโอเวอร์นะครับและเซนเตอร์นะครับเป็นทางด้านครับมอสเกานะครับและหน้าเป้า2ตัวคู่วันนี้ก็เป็นทางด้านครับลาเซนนะครับที่ยิงคู่กับทางด้านนะครับ ฮวางนะครับที่ยิงคณะเป้าให้กับทางด้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบปะกันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับใน Head to Head นะครับการพบปะกันนะครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะหงแดงลิเวอร์พูลนะที่ทำได้ดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับและฟอร์มการเล่นก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ดูดี very good นะครับกว่าทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับวูฟแฮมตันครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 1.75 นะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านวูฟแฮมตันก็จริงนะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2หรือว่าอัตราผู้เสมอเนี่ยนะครับที่เปิดมานะครับที่ 5.50 ครับ rate จะให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลซะมากกว่าเลยนะครับอยู่ที่ 1.24 นะครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 1.75 นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับวูฟแฮมตันครับพี่หลอคิดว่านะครับกำแพงตรงนี้นะครับ 1.75 นะครับอาจจะสูงเกินไปนะครับถึงแม้นะครับสถิติการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับจะดูดีกว่านะครับและทางด้านตลาดเองก็ดูดีกว่านะครับแต่ตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับก็จะขาดตัวผู้เล่นหลักไปนะครับอย่างเช่นนะครับโมเบตซาร่านะครับโซโบโซสรายนะครับลีโอนี่นะครับอีซักนะครับก็ที่ไม่ได้ลงเล่นนะครับพี่หลอนนะครับก็ขอนะครับไปดูที่กำแพงที่2แล้วกันครับที่ตั้งมาอยู่ที่ 1.50 ครับก็คิดว่านะครับทางด้านนะครับลิเวอร์พูลสามารถทะลุผ่านตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับก็กำแพงตรงนี้ก็อาจจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอก็คิดว่านะครับเจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับสามารถนะครับเก็บ3แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านนะครับวูฟแฮมตันได้นะครับที่2ประตูต่อ0นะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับเจ้าป่านะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรือใบสีฟ้านะครับแมนซิตี้นะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 ครับ rate นะครับให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนะครับ Nottingham Forest นะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับอยู่ที่ 0.96 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าตาผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 4.04 นะครับ rate ให้แข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้ซะมากกว่านะครับอยู่ที่ 1.52 นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอย่างฟอเรสนะครับอยู่ที่ 5.10 นะครับและคู่นี้นะครับทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับก็เป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับที่2นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 17 นัดนะครับชนะ 12 เสมอ1นะครับพ่ายแพ้ไป 4 มีอยู่ 37 คะแนนนะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านนะครับ Nottingham Forest นะครับอยู่ที่ 17 นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 17 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 9 นะครับมีอยู่ 18 คะแนนเท่านั้นนะครับก็ถือว่านะครับอันดับตารางคะแนนนะครับตรงนี้นะครับจะห่างกันซะเหลือเกินนะครับจะเป็นนะครับทางด้านนะผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้นะที่ดูดีกว่านะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดนะครับจะเป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้ 4 นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้บุกไปเยือนทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ได้เอาชนะมาครับที่2ประตูต่อ0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับแมนซิตี้ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่1ประตูต่อ0นะครับแต่ก็ถือว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันใน 5 นัดนะครับล่าสุดนี้นะจะเป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้นะที่ดูดีกว่าทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเจ้าป่านะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ถือว่านะครับใช้ได้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้6นะเสมอ1นะครับพ่ายแพ้นะครับไป3นะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับนอตติงแฮมนะครับบุกไปเยือนทางด้านฟูลแลมนะครับก็ได้พ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านฟูลแลมนะครับที่1-0นะครับและก่อนหน้านี้นะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับท็อตแนมสเปอร์นะครับก็ถล่มนะทางด้านท็อตแนมสเปอร์นะครับไปที่3-0กันเลยทีเดียวนะครับและก่อนหน้านี้นะเป็นทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับบุกไปเยือนทางด้านอูเทคนะครับก็ได้เฉือนชนะมานะครับที่2-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆ10 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ยังถือว่ายังทำได้ดีนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับก็ถือว่านะครับยอดเยี่ยม very good เลยนะครับใน 10 นัดล่าสุดครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง8นะครับพ่ายแพ้นะครับไปเพียงแค่ 2 เองเท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็ถล่มเวสต์แฮมไปนะครับที่3-0นะครับแล้วก็นัดรองลงมาเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ยังเอาชนะมานะครับที่2-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับบุกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับก็ถล่มนะครับคริสตัลพาเลซไปถึง3-0กันเลยทีเดียวครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆ10 นัดล่าสุดของทางด้านแมนซิตี้นะครับดูดีกว่าทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับผู้เล่นนะครับคาดว่านะครับที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับของทั้งสองทีมนะครับก็มาดูทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่าง Nottingham Forest กันก่อนเลยนะครับก็จะมีนะเป็นทางด้านครับไอน่านะครับโบลี่นะครับเอนโดเย่นะครับซันเกล่านะครับวูดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะเป็นทางด้านเยสนะครับ ส่วนนะครับฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับก็จะมีนะเป็นทางด้านนะครับ ไอนูลี่นะครับบ๊อบนะครับโคคุนะครับโควาชิตนะครับมามูดนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านสโตนนะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะของทั้ง2ทีมนี้ครับก็ออกมานะครับที่ค่อนข้างนะจะสูสีกันนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันที่ทางด้านนะครับ line up 11 ตัวจริงนะครับของผู้เล่นทั้ง2ทีมนี้นะคาดว่าที่จะได้ลงนะครับอย่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับ Nottingham Forest นะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านนะครับเชลนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านครับมูริโลนะครับที่ยืนคู่กับนะครับมิเลนโควิดนะครับและ3กลางรุกนะครับวันนี้ก็ใช้เป็นทางด้านนะ ฮัตสันโอโดอินะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นทางด้านนะครับฮัตซินสันนะครับและกลางรุกวันนี้นะก็เป็นทางด้านกิฟไว้นะครับและหน้าเป้าก็เป็นทางด้านครับอีกอร์เซซุสนะครับที่ยืนข้างหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-3-2-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านลูจิดอนนารูมานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านดีอาร์นะครับที่ยืนคู่กับนะครับกวาดิโอนะครับและ กลางรุกนะครับก็ใช้เป็นด้านเชอร์กี้นะครับที่ยิงคู่กับฟิลฟอร์เดนนะครับส่วนหน้าเป้านะครับก็ใช้เป็นทางด้านนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ยิงค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบปะกันครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะสถิติการพบปะกันนะครับก็เป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้นะที่ดูดีกว่าครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับก็เป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้นะที่ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับและทางด้านตลาดเองนะที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 1.00 ครับเรทนะครับ ให้แข่งตึงนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จริงนะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราพูลเสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 4.04 นะครับเรทจะให้แข่งตึงเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับซะมากกว่านะครับอยู่ที่ 1.52 นะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ 5.10 เองเท่านั้นนะครับก็จะเห็นว่านะครับ1คูณ2ตรงนี้เรทนะครับจะแข็งตึงเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะครับพี่หลอคิดว่านะครับแมนซิตี้นะสามารถนะครับทะลุผ่านกำแพงนะครับ 1.00 ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับจากนะครับฟอร์มการเล่นนะครับและ Head to Head ครับในการพบปะกันนะครับจะดูดีนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้มากกว่าเลยนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับก็ให้เรทแข็งตึงเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้เช่นเดียวกันครับและกำแพงนะครับที่ตั้งมาอยู่ที่ 1.00 ตรงนี้นะครับก็ ถือว่านะครับสบายนะครับสำหรับนะครับแมนซิตี้นะครับและค่ำคืนนี้นะครับการแข่งขันนะครับ90 นาทีนะครับพี่หลอคิดว่านะครับแมนซิตี้นะครับสามารถนะครับเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูอย่างทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะครับที่ 2 ประตูต่อ 0 นะครับและหากนะครับพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกิจกรรมหน่อยนะครับที่เป็นกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับคู่ระหว่างเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแอสตันวิลล่าที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube แล้วก็แคปคำตอบครับส่งคำตอบมานะครับที่บ้านหลังคาเขียวกันได้เลยนะครับที่ลายน้ำนะครับที่วิ่งอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมนะครับที่ @PL นะครับ169นะครับและบทสรุปนะครับของคู่นี้ก็ยังอยู่นะครับที่บ้านหลังคาเขียวกันด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับมารับบทสรุปแล้วก็ทายกิจกรรมกันได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับหลอก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับจนจบคลิปนะครับหลอก็ขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับในการฟังคลิปวิเคราะห์นะครับของหลอติวบอลในวันถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หลอก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ